หลังจากที่เราได้เล่าเรื่องราวของเหล่าคาเมนไรเดอร์ในยุคโชวะกันไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงรายละเอียดที่สำคัญที่สุดอย่าง รถของเหล่าคาเมนไรเดอร์นั่นเอง ในวันนี้เราเลยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถของเหล่าคาเมนไรเดอร์ในยุคโชวะ ดับเบิลไรเดอร์ รถมอเตอร์ไซค์คันแรกของฮอนโกเทคาชิหรือคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งนั่นก็คือไซโคลน ถูกสร้างขึ้นโดยศาสตราจารย์มิโดริคาวะฮิโรชิ มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจะเป็นรถที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ถึง 2 รูปแบบ โดยในรูปแบบพื้นฐานจะเป็นโหมดที่ฮอนโกเทคาชิจำเป็นจะต้องใช้ในการแปลงร่างในช่วงแรก โดยจะมีต้นแบบมาจาก Honda SL 350 K1 โดยในรูปแบบที่ 2 จะเป็นโหมดหลังจากที่ฮอนโกเทคาชิแปลงร่างแล้ว โดยจะเปลี่ยนรถต้นแบบมาเป็น Suzuki T20 ก่อนที่จะได้มีการส่งต่อมาให้กับอิจิมจิไฮยาโตะหรือ Kamen Rider 2 ได้ใช้งานในช่วงแรก ก่อนที่คุณลุงทาจิบานะโทเบ้จะได้สร้างรถคันใหม่ขึ้นมาให้กับอิจิมจิ โดยที่จะเหมือนกันทุกอย่าง เพียงแต่จะตัดโหมดในการแปลงร่างออกไปให้เหลือไว้เพียงรูปแบบเดียว ซึ่งจะยังคงต้นแบบมาจาก Honda SL 350 K1 และยังคงวิ่งได้เร็วถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดิม ก่อนที่ในภายหลังคุณลุงทาจิบานะโทเบ้จะได้สร้างรถคันใหม่ออกมา ด้วยความร่วมมือกับฮอนโกเทคาชิและทากิคาซึยะทำให้ได้ออกมาเป็น New Cyclone หรือรถเวอร์ชันคลาสสิกที่เรามักจะเห็นกันอยู่บ่อยๆ โดยจะมีทั้งของ Rider 1 และ Rider 2 โดยมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะมีต้นแบบมาจาก Suzuki TS 250 Hustler Kamen Rider V3 โดยรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ V3 นั้นจะมีเพียงแค่1คันเท่านั้น ก็คือ Hurricane ถูกสร้างโดยทาจิบานะโทเบ้ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้มีต้นแบบมาจาก Suzuki TM 250 และเมื่อพูดถึง V3 ก็จะขาดพระรองอย่าง Rider Man ไปไม่ได้ ถึงแม้รถของ Rider Man จะดูเป็นรถที่ธรรมดา แต่รถของ Rider Man นั้นจะมีชื่อว่า Rider Man Machine ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานโปรตอน สร้างขึ้นโดยตัวของยูกิโจจิเอง สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีต้นแบบมาจาก Suzuki TS 250 Hustler Kamen Rider X โดยรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ Rider X นั้น จะมีชื่อว่า Cruiser ถูกสร้างขึ้นโดยศาสตราจารย์จินเคทาโร่เพื่อเอาไว้ให้ลูกของเขาอย่างจินเคสุเกะที่ได้กลายเป็น Rider X นั้น ได้ใช้ในการปฏิบัติภารกิจ มีรูปแบบเป็นมอเตอร์ไซค์วิบาก สามารถใช้ในการเหาะไปบนฟ้าและขับใต้ทะเลลึก โดยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีต้นแบบมาจาก Suzuki TM 250 Kamen Rider Amazon โดยรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ Amazon นั้นจะใช้ชื่อว่า Jungler ถูกสร้างขึ้นโดยทาจิบานะโทเบ้ที่ได้แบบแปลนมาจากดร.โคสกะทาโร่ โดยจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ทรงวิบาก สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีต้นแบบมาจาก Suzuki TM 250 Kamen Rider Stronger โดยรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ Stronger นั้นจะมีชื่อว่าคาบูโตโร่หรือคาบูโตร ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีต้นแบบมาจาก Suzuki GT 380 และเมื่อพูดถึงซีรีส์ Stronger นั้น ก็จะขาดรถของไรเดอร์หญิงคนแรกอย่าง Tackle ไปไม่ได้ โดยรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ Tackle นั้นจะมีชื่อว่า Tentoro หรือ Tentro มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีต้นแบบมาจาก Suzuki TS 125 Hustler Kamen Rider หรือ Sky Rider โดยรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ Sky Rider นั้นจะมีชื่อว่า Sky Turbo โดยดร.ชิโดะ เคทาโร่ได้สร้างขึ้นมาให้กับซุคุบะฮิโรชิหรือ Sky Rider ใช้ ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์สลายแรงโน้มถ่วง ทำให้สามารถบินไปบนฟ้าได้อีกด้วย มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีต้นแบบมาจาก Suzuki SP 370 Kamen Rider Super One โดยรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ Kamen Rider Super One นั้นจะมีอยู่ทั้งหมด 2 คันด้วยกันได้แก่ V Machine และ Blue Version โดย V Machine จะเป็นยานพาหนะหลักของ Super One ถูกสร้างขึ้นโดยดร.เฮนรี่ สามารถเปลี่ยนโหมดได้ถึง 2 รูปแบบ คือ V Machine และ V Jet โดยในโหมด V Machine สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในโหมด V Jet สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 1,340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีต้นแบบมาจาก Harley Davidson FLH 80 และ Blue Version จะเป็นมอเตอร์ไซค์ทรงวิบาก จะมีความคล่องตัวที่มากกว่า V Machine สร้างขึ้นโดยลุงคานิ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีต้นแบบมาจาก Suzuki RM 250 Kamen Rider C Cross โดยรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ C Cross นั้นจะมีชื่อว่า Hell Driver ถูกสร้างขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ของบาดัน สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีต้นแบบมาจาก Suzuki DR 250S Kamen Rider Black โดยรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ Black นั้นจะมีอยู่ทั้งหมด 2 คันด้วยกัน โดยคันแรกจะมีชื่อว่า Battle Hopper เป็นรถมอเตอร์ไซค์ทรงวิบาก รูปร่างคล้ายตั๊กแตน เป็นชีวจักรกลจึงมีจิตสำนึกเป็นของตัวเอง ถูกสร้างขึ้นโดยโกกอม เพื่อที่จะใช้เป็นยานพาหนะหลักของราชันแห่งศตวรรษ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีต้นแบบมาจาก Suzuki RA 125 และรถคันที่ 2 นั่นก็คือ Road Sector ถูกสร้างขึ้นโดย Diamond Yoichi สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 960 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นรถมอเตอร์ไซค์ทรงสปอร์ตที่มาพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะรอบคัน และมีต้นแบบมาจาก Suzuki GSX R400 Kamen Rider Black RX โดยรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ RX นั้นจะมีมอเตอร์ไซค์1คัน และรถยนต์อีก 1 คัน โดยรถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของ RX นั้นจะมีชื่อว่า Acrobator เป็นการคืนชีพกลับมาในร่างใหม่ของ Battle Hopper โดยจะสามารถเปลี่ยนร่างได้ทั้งหมด 3 ร่าง ตามร่างของ RX ได้แก่ ร่าง RX เป็น Acrobator สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 750 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ร่าง Robo Rider เป็น Roboiser สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และร่าง Bio Rider จะเป็น Mach Jumper สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจะมีต้นแบบมาจาก Suzuki RH 250 และยานพาหนะอีกอย่างของ RX นั่นก็คือรถยนต์ที่มีชื่อว่า Raidon เป็นรถที่มินามิโคทาโร่หรือตัวของ RX นั้นได้สร้างขึ้นมาจากแบบแปลนที่ได้มาจากศาสตราจารย์วอเตอร์ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 1,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถวิ่งได้ทั้งบนบกและในน้ำ แถมยังทนต่อการโจมตีทุกรูปแบบ โดยจะมีต้นแบบมาจาก Mazda RX-7 ข้อมูลภายในคลิปนี้เป็นการรวบรวมและวิเคราะห์จากตัวของผมเพียงคนเดียว หากมีข้อผิดพลาดหรือข้อมูลที่ตกหล่นไป หรือใครมีข้อคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องการ See you.